ลิฟต์บานสวิง ประตูฉากนะครับ ประตูฉากนะลิฟต์แบบนี้เขาเรียกประตูฉาก คือ เข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้นะครับมา ตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คตามรอบ service นะครับ บ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับอาคารก็ยังไม่เสร็จแต่ว่าใช้งานไปแล้วเดือนหนึ่งเราก็เข้ามาตรวจเช็คแล้วก็ ปรับแต่งเข้ามาดูค่า error ต่างๆนะครับที่ลูกค้าใช้งานไปแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างตูนก็ กำลัง service นะครับเดี๋ยวยังไง ลงรายละเอียดให้ดูแล้วก็วันนี้เราก็จะดูด้วยนะครับ
สภาพฝุ่นนะครับ
กลไกการทำงานทั้งหมดนะครับของลิฟต์ประตูบานสวิงตัวนี้นะครับผม เป็นลิฟต์บ้านประตูบานสวิงนะครับ เดี๋ยววันนี้รายละเอียดคงได้ครบนะครับจากหลายๆคลิป ที่ทำกับตัวนี้ มันก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเท่าไหร่วันนี้น่าจะได้ครบนะครับ โอเคครับผม ไว้ๆเด้อเดี๋ยวพี่ตูนแล้วก่อนเด้อ อยู่ระหว่างงานก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลิฟต์ประตู บานสวิงนะครับประตูฉากนะลิฟต์แบบนี้เขาเรียกประตูฉาก คือ เข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้นะ หนึ่งสองสามสี่นี่เข้าฝั่งนี้นะครับ อ่าชั้นล่างนะอันนี้คือชั้นห้า ส่วนชั้นสี่กับชั้นห้าเนี่ยออกฝั่งนี้นะฮะจะเห็นว่าลิฟต์จะมี เอาแบงค์ลุกขึ้นยืนดิลุกขึ้นยืนดีๆดิ เออ จะมีประตูสองทางนะครับ คือประตูฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้เป็นพื้นไม้อัดรองโปรเทคไว้นะครับช่วงก่อสร้างอยู่นะ นี่ก็เห็นว่ามีม่านแสงนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะหยุดการทำงานของลิฟต์นะครับ เมื่อ มีสิ่งของ หรือมือคนเนี่ยเข้าไปกีดขวางทางวิ่ง อ่าขณะลิฟต์วิ่งอยู่นะครับ พูดผิด อ่าแบงค์ยื่นมือมาขวางดิ อ่า นะฮะอ่ามือออก แล้วลิฟต์ก็จะวิ่งต่อนะครับ นี่นะครับ ลิฟต์แบบนี้เรียกประตูฉากนะครับ ย้อนแสง โอเคเดี๋ยวเข้าไปลองกันนะครับ ลิฟต์บานสวิง ประตูฉากนะครับ ก้นบ่อลึก ห้าสิบ นะครับตามสเปคแต่เอาจริงๆได้แค่สี่สิบนะฮะหน้างาน วิ่งช้าหน่อยนะครับเพราะว่าลิฟต์ไม่มีประตูในนะครับสิบห้าเมตรต่อนาทีนะครับ ถ้ามีประตูในนะครับลิฟต์ตัวนี้สามารถวิ่งได้ถึงยี่สิบสี่เมตรต่อนาทีนะครับ นี่ฮะจะเห็นว่ามีประตูสองทางนะครับ อันนี้ทางหนึ่งนะ แล้วฝั่งนี้อีกทางหนึ่งลิฟต์แบบนี้เขาเรียกลิฟต์ประตูฉากนะครับ ทีนี้เราจะกดขึ้นไปที่ชั้นสี่นะฮะ ลิฟต์วิ่งแล้วนะครับ มีโทรศัพท์อะไรติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะจับมุมกล้องไว้ตรงนี้นะครับผมก็จะได้เห็น ประตูหนึ่งและประตูสองนะครับถ้าเกิดว่าลิฟต์ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มีสิ่งของหรือว่ามี มือเรา เลยออกไปเงี้ยเป็นไงหยุดนะครับลิฟต์จะหยุดทันทีนะครับผม แล้วถ้าเอามือออกนะครับ ลิฟต์ก็จะวิ่งต่อ แต่การวิ่งครั้งนี้คือการวิ่งลงไป reset นะครับ คือมันมองว่ามีสิ่งเอ่อผิดแปลกแหละ นะครับ แต่ถ้าเราไปตัดอยู่ที่จังหวะใกล้ๆลิฟต์มันก็จะเคลื่อนที่ไปหาชั้นเองนะครับผม ลูกค้าก็ มีบ่นๆนิดนึงว่าลิฟต์วิ่งช้านะครับคือเราให้วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้นะครับผม ให้วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับผม คือเราขายสเปคนี้นะครับเราก็วิ่งตามสเปคที่เราขายนะครับผม พื้นที่มันแคบด้วยนะครับ ก็ยืน ถ้ายืนแบบหล่อๆก็ยืนได้แค่สองคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังแบบทั้งฝุ่นทั้งโห เยอะไปหมดนะฮะ ไอ้ผนังนี้ก็ปุปุไม้อัดไว้นะครับผม ปุไม้อัดไว้ อ่าทีนี้ถ้าขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็น ประตูอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้เราเดินเข้าฝั่งนี้นะครับทีนี้เราจะออกฝั่งนี้ เครื่องก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อืม ลงชั้นหนึ่งนะครับ ความเร็ว สิบห้าเมตร สิบห้าเมตรต่อนาทีนะครับ ตั้งกล้องไว้ให้สูงหน่อย ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ งานก็น่าจะก่อสร้างอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับผม โอเค ถึงชั้นหนึ่งแล้ว อ้าวเปิดผิดทาง โอเค ไป ฝากไว้แค่นี้ครับลิฟต์ประตูฉากบานสวิงนะครับสำหรับพื้นที่แคบๆนะครับผม เราขายลิฟต์ตามพื้นที่นะครับ พื้นที่มีจำกัดเราก็ทำได้นะครับ เมื่อกี้นะครับจะเป็นพื้นที่อ่า หนึ่งเมตร คูณเมตรสี่สิบนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ